เชียงใหม่กลับไปเป็น
สีสีแดง
สีแดงนะครับ วันนี้ติดอันดับ สี่ ของโลก เมื่อวานก็อยู่เนี่ย top สิบ กันอยู่เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เขาบอกว่ายังวิกฤตนะครับ ตรงส่วนของเชียงใหม่ล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวกันในหลายๆ Facebook ของคนที่ เลือดกำเดาไหลแบบพุ่งพล่านกันอีกนะฮะ และทั้งทั้งที่บ้านก็ใช้เครื่องฟอกอากาศ ชื่อดังแล้วบอกว่าเครื่องละ ห้าหมื่น กว่าบาทลงทุนกันแบบนี้แล้ว และเช็คเครื่องและเอาเครื่องกรองอากาศนะ
อืม
เข้าศูนย์เพื่อทำความสะอาดใหม่ทุก หก เดือนแล้ว ยังเอาไม่อยู่เลยเขาบอก
เข้าใจทุกอย่างเลยพอมันแดงมันขึ้นแดงหรือม่วงอ่ะ เครื่องกรองมันจะทำงานหนักใช่ไหม
คือเขาบอกว่าขนาดเปิดในบ้านเครื่องกรองอากาศขึ้นสีแดงตลอดเลย
ก็
เหรอมันเข้าขนาดนั้นเหรอ
เข้าเข้าเข้า
ผมผมผมรู้ว่า
บทจะเข้าก็เข้า
ตตอนที่มันแรงๆเขาบอกว่าใน indoor แบบปิดประตูหน้าต่างนะฮะ
ม่วงนะ
มันจะอย่างน้อยอ่ะครึ่งหนึ่งของข้างนอก
ไม่จริงบางที ค่าความกดอากาศบางอย่างถ้าข้างในอากาศนิ่งด้วยอะแล้วมันเอาออกไม่ได้บางครั้งมันก็ไม่ได้แปลว่ามันหายไปครึ่งหนึ่งโดยอัตโนมัติ
อืม
แต่ที่น่าเห็นใจคือบางครั้งเรายอมลงทุนที่จะซื้อเครื่องฟอกอากาศแบบนั้นแต่มันยังเอาไม่อยู่อะแล้วผลที่เกิดในภาพที่เห็นคือลูกเขาอะ เลือดกำเดาไหลอะ
Green Morning Show.